คุณสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
มองกลาง
ะ
ะ
อ่ะอยากให้แนะนำตัวเองแต่ละคนครับ
แนะนำตัวใช่ไหมคะอ่ะเริ่ม
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะเบนซ์ค่ะ
อ่ะอย่างวันนี้มาร่วมงานแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกของแต่ละคน
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะเพราะครั้งนี้ก็สำหรับน้ำหนึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมงานการ์ดเกม Bandai Card Game ที่นี่ค่ะเพราะเพราะว่าปีก่อนไม่เคยมาพอมาครั้งนี้รู้สึกว่าอุ้ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วทุกคนดูแบบแข่งขันกันจริงจริงจริงจังๆมากๆก็รู้สึกแบบเหมือนอินไปกับเขาด้วยยังไงก็วันนี้มาแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันทุกคนค่ะ
สำหรับน้ำก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็แบบตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะที่แบบว่าเอ่อเห็นการแข่งขันที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ไทยเป็นหนึ่งในแบบอีกหลายๆประเทศทั่วโลกเลยเพื่อแบบเฟ้นหานักแข่งที่จะไปแข่งต่อค่ะก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันค่ะ
ค่ะเนยนะคะก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาสัมผัสความยิ่งใหญ่นะคะของการแข่งขันการ์ดเกมด้วยแล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่ๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนนะคะก็รอลุ้นเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วใครจะแบบว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะไปแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะเบนก็มา มางานการ์ดเกมครั้งแรกเลยก็ ผู้เข้าแข่งขันเยอะมาก ก็ขอให้ ทุกคน ให้กำลังใจทุกคนละกันค่ะสู้
จริงๆแต่ละคนเล่นเป็นไหมหรือว่ายังไง
ไม่ไม่
เล่นเป็นไหมจริงๆครั้งก่อนๆน้ำเคยมาร่วมงานแล้วก็มีโอกาสได้ลองเล่นค่ะก็ยากอยู่ก็คือนับถือนักแข่งทุกคนมากเลยต้องมีสมาธิมากๆแล้วก็แบบต้องรักมากๆจริงๆค่ะใช่แต่ถ้า
ไม่เหมือน
อืม
มีโอกาสก็อยากจะลองเล่นอีกนะคะ
ที่จริงมันเล่นยากมาตอนที่เราเคยที่เราเคยมาดูอ่ะ
เอออาจจะต้องจำเป็นตัว character ของแต่ละการ์ดพลังต่างๆหรือว่าเอออาจจะเป็นแบบ เอ่อที่จะมีข้อยกเว้นต่างๆพลังพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจะต้องแบบโฟกัสนิดนึงยากนิดนึง
อ่าแล้ววันนี้พอเรามาร่วมงานรู้สึกไงว่าการ์ดมันไม่ใช่แค่กระดาษใบเดียวมันทำให้รู้สึกว่าทุกคนมารวมตัวกันแล้วมีเป้าหมายเดียวกันเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะรู้สึกว่าเหมือนพอมันมีพื้นที่ให้ทุกคนได้ได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ชอบก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ผู้จัดงานทุกท่านที่แบบว่าจัดกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นมาที่ทำให้ทุกคนได้มามี community ดีๆนี้เกิดขึ้นค่ะ
อืม นอกจากมาร่วมงานแล้วยังมีบูธหลายบูธเลยได้ดูบ้างหรือยังคะ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่เดินออกมาเจอบูธหลายบูธเลยค่ะมีทั้งน้ำแล้วก็มีทั้งของกินด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะแอบไปเดินเดินดูอีก
เกม
อ๋อ บูธเล่นเกมข้างใน คือเมื่อกี้เข้าไปใช่ไหมคะเจอแบบว่าพี่ๆผู้เข้าแข่งขันทุกคนกำลังแบบว่าขมักเขม้นในการแบบเตรียมตัวเพื่อจะแข่งมากเลยค่ะแล้วพอเนยเดินเข้าไปในห้องเนี้ยก็ให้น้ำช่วยสอนเลยว่าเอ๊ะแบบมันต้องเล่นยังไงต้องดูยังไงเพราะพอเราได้เห็นบรรยากาศเราก็เหมือนกับว่าอินไปด้วยค่ะ
อืมที่จริงน้ำคิดว่ามันยากไหม การเล่น
สำหรับ
พอเราเคยมางานครั้งนึงแล้วพอมาอีกครั้งมันย
สำหรับน้ำน้ำว่ายากอยู่นะคะ คือจะต้องมีทั้งสายบู๊สายบุ๋นสายวางแผน คือการลงแต่ละการ์ดอะนะรู้สึกว่าจะต้องมีกลยุทธ์มากๆเลย ไม่ใช่แบบว่าลงอะไรไปก็ได้อะไรเงี้ยต้องต้องแบบเก่งมากๆในเรื่องของความจำด้วยเรื่องของการวางแผนด้วยทีมด้วย
ซึ่งตรงนี้มันมีสอนด้วยว่าถ้าใครเล่นไม่เป็นมันมีบูธสอนด้วย
ใช่ค่ะ ก็มาฝึกเล่นกันได้นะคะทุกคน
อยากให้แต่ละคู่ฝากงานวันนี้มีถึงวันพรุ่งนี้คู่คู่น้ำกับเบน เชิญชวนมาร่วมงาน
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะมาร่วมงาน Bandai Card Game เยอะๆก็ไม่ใช่แค่การ์ดอย่างเดียวแต่ว่ามันคือเหมือนแบบว่ารวมแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ทุกคนได้มาร่วมกันแล้วก็ได้มามี moment ที่แบบสนุกๆร่วมกันนะคะรับรองว่างานยิ่งใหญ่มากใช่ใครที่เล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องกลัวเขามีบูธสอนแล้วนอกจากบูธการแข่งขันก็ยังมีบูธอื่นๆด้วยค่ะ
มีเพื่อนใหม่ด้วย ที่สอน
คู่เราฝาก
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับงาน Bandai Card Game วันที่ หนึ่ง วันที่ สอง พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิค่ะ ก็เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่งก็อย่างที่น้ำบอกไปว่าที่นี่ก็มีทั้งแบบว่าสายที่เก่งไปเลยกับสายที่เพิ่งเริ่มสายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขามีคู่มือเขามีเพื่อนๆคอย support เต็มที่เสมอค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะมากันเยอะๆค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วแต่คู่ฝากผลงานคู่เราแต่ละคู่เป็นไงบ้าง
ค่ะผลงานนะคะก็ปีหน้านะคะเราก็จะมีเรื่องโซ่รักอัคนีนะคะทางช่อง เจ็ด เอส ดี นะคะฝากติดตามด้วยนะคะเป็นคู่น้องเล็กค่ะไฟค่ะ
ค่ะของน้ำกับเบนก็ฝากผลงาน Be Friend Series นะคะ on จบไปแล้วทางใน m c o t แต่ว่าตอนนี้ก็สามารถดูได้ที่เอ่อ วี ที วี ค่ะ แล้วก็อยากฝากผลงานเพลงแรกขอเป็นแฟนเธอได้ป่ะก็ปล่อยให้ทุกคนได้ฟังแล้วค่ะ ส่วนโปรเจกต์ปีหน้าก็รอติดตามด้วยนะคะ
ขอบคุณครับคุณเสือกต้องการจ้า